ครับวันนี้ก็มา รีวิวเครื่อง ให้ ท่านสจจังหวัดลพบุรีนะครับ ที่สั่งรุ่นใหญ่มาเลยนะครับ รุ่น R สาม ถึงจะไปเลี้ยงกับ ตัวนี้เหมาะกับฟาร์มใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็น ขนาดมอเตอร์นะครับ มอเตอร์สองแรงแท้นะครับ สายพานคู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายพานคู่มอเตอร์สองแรงแท้นะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ เครื่องจะมีโลโก้ ทางร้านไป ด้วยนะครับ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อตามเบอร์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเน้นเน้นเอาไปสับ ต้นกล้วยนะครับ ขากว้างก็ประมาณสิบนิ้วนะครับ อยู่ที่สิบนิ้วนะครับ ถามว่าขยายออกมาได้ไหมมันก็ทำออกมาได้นะครับ ขยายออกมาแต่มันไม่จำเป็นนะครับสิบนิ้วก็พอแล้ว ต้นกล้วยต้นกล้วยเจ็ดนิ้วสิบนิ้วแปดนิ้วนี่ยังแบกไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้สามารถสับต้นกล้วยได้สับ หญ้าเนเปียได้สับได้ทุกอย่างนะครับ เป็นใบมีดหรือรางรถไฟนะครับ ตัวนี้ นี่จะทดสอบ การทำงาน แบบโหดมากครับ แบบโหดมาก นะครับชิ้นงานนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ละเอียดมากครับ มันจะออกเป็นแว่นที่สวยแบบนี้นะครับ ไม่ไม่ใหญ่นะครับ ชิ้นงานประมาณนี้เองเนี่ย มันบางๆก็มีนะครับ นี่เห็นบางๆเองนะครับ ไม่ใหญ่นะนี่ อันนี้กำลังกินดีนะครับ มันเป็นแว่นที่สวยแบบนี้ ชิ้นงานก็จะเสมอออกมาหมดเลยนะครับ ไม่มีเสี้ยนไม่มีหนามทิ่มแทงปาก ตรงลิ้น วัวนะครับเนี่ย โอเคครับ